เฉยอะ
ขอบคุณน้องฟิล์มด้วยนะสำหรับการ re-subscribe นะจ๊ะ โอ้โห เป็นกับคู่เดิม เป็นกับไอ้โรเวนอีกแล้วทำไมอ่ะ ทำไม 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 โหไฟติดอย่างเร็ว ไฟติดอย่างเร็วไฟติดอย่างเร็วโหไม่มีโอกาสฆ่านะเนี่ย อย่างเงี้ย มีคนมีคนแคมป์ห้องไฟแน่ๆเลยอ่ะ โหฆ่ายากนะเนี่ย มันจะอู้กันละ มันจะยืน มันจะออกันแล้วเนี่ย แย่แหละ แย่แหละแย่แหละแย่แหละ อืมไม่มีเหยื่อเลยเหรอ
Surprise, motherfucker.
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านกันเลย
ไม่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 
เออ
ไม่ไม่
ไม่ไม่อะไรเพิ่งเดินผ่านกันเลย
ไม่ไม่
จริง
ผมเดินมาจากข้างนอกพี่เดินมาจากข้างในและข้างในมีศพพี่คิดว่าเขาเป็นใครอ่ะ
ใคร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 
เดี๋ยว
สีชมพูพี่โอเว่น
เดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
โอ้ยเป็นอีกแล้วเหรอ
โดนโดนเฉยเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอถามขอถาม
ไม่ไม่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนแต่กูไปแล้ว
อ่ะที่ไหนมาให้โอกาสแก้ตัว
ไอห้องไอห้องทางขวาล่างอ่ะ
โหไม่ได้อยู่เลยอ่ะ
ไอ
อ๋อ
เออใช่ใช่
คือผมได้
คือคือ
ผม จากขวาบน
โอ้เน็ต
มาด้วยกันเดินมาด้วยกันแล้วแล้วไฟมันดับใช่ป่ะแล้วมีคนสวนไปคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าใครแต่แต่แต่
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอให้รอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบปีขอบคุณครับ
ในในห้องนั่น
อุ้ยเกิดมา
มีไอห้อง
จะจะตายไหม
ไอที่ต้องเปิดประตูอ่ะไอที่มันเป็นฟู่ๆอ่ะ
เออ
เจอศพข้างในคนหนึ่งตอนกูเดินเข้าไปเมื่อกี้เลยกูจะเข้าไปทำ quest แล้วไฟดับพอดี
แล้วก็ไปเดินเข้าไปคนที่จะเดินเข้าไปก็คือ
อ้าว
ที่เอเว่นบอกว่าคนผ่านเป็นคน
แปลว่าสามคนป้าที่อยู่ในเหตุการณ์
ผ่านไปทางไหน
แล้ว
ผ่านไปทางไหน
แล้วผมเดิน
ไปอ่ะ
เดินเข้าไปแต่ปุ๊บผมไปทำ quest ใช่ปะแล้วเขาก็เดินเดินมา จาก
เดินกลับมาเพราะว่า
ทางที่ผม
เห็นคนไง
จากทางที่ผมเดินเข้าอะผมก็เลย
ไม่รู้จะเชื่อใครเลยวะ
เอ้าโอ้โห
คือตอนแรกอ่ะ ผมนี่นะผมอยู่ข้างคีรีนะแล้วกดดูไอ้นี่พร้อมกันเลยที่ประจอมกันจะมีคนตามผมไฟดับปุ๊บคนตายเลยสองคน
ไม่หมด skip
เอาไงอะ
โดนคนผ่านจริง
มีมีใครบ้างนะ มีใครบ้างนะ ไม่ตะกี้มีสีอะไรบ้างนะ
สีชมพูกับสีส้ม
สีเขียว อ๋อ สีชมพู สี
นิดเดียว
เขียวส้ม โอเค <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย รอดได้ไงเนี่ย รอดเฉยอุ้ย เออไม่ได้ไปด้วยอ่ะ อยากไปด้วย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้ ไม่ได้วะไม่ได้โอ้โหอยู่กันเต็มเลยไอ้เด็กเปรตเขาอยู่กันเต็มเลยทุกคนอุ้ย
ผมว่าสีส้มเพราะว่าใส่
ตะกี้ตะกี้อยู่กันสี่เอออยู่กันเยอะอ่ะแป๊บนึงไม่รู้
สีม่วงสีขาวแล้วก็สีเขียวครับ
ผมดู
ใช่
ข้างบน
ใครออกมาจากห้อง
ขวาบนมีสี่คน
ใครออกมาจากห้องคู่บ้างอ่ะ
ขวาบน มีสี่คน
ออกมาจากห้อง
พี่จีน
และซ้าย
มีพี่
ซ้ายมี
ผมสีน้ำเงิน
มีห้อง โอ ทู สองคน
น้ำเงินขาวโอเค
กำลังไปแก้ไฟตะเกีย
ผมอยู่กับสี
สีเขียวมาอยู่ตอนไฟดับ
ไม่แต่ผมว่าผมยืนดักอยู่ไอ้ห้องคู่
ศพศพอยู่ซ้ายมือไม่ใช่เหรอ
ไม่เขียว
แต่ผมมาอยู่
อยู่ไหน
บนขวา
ศพอยู่ไหน
ศพอยู่ซ้าย
ซ้าย
ผมผมมั่นใจว่าผมชอบไปซ่อมไฟเพราะจะผมจะได้ไอ้ภูมิอยู่
เพราะว่าเราอยู่กันเยอะอะข้างขวาอะ
อันนี้โอสี่คนได้แล้ว
ไม่
สวัสดีน้องมาร์ค
ฟังฟัง
ทีนี้โอเว่นแล้วก็สีส้มหนึ่ง
เออฟัง
ผมอยู่กับอยู่กับสีฟ้า
อ่ะ
ซึ่งผมเดินมาด้วยกันใช่ไหมใช่ไหมพูด
ไม่มีหลุดสายตาเลย
พูด
ไม่มีหลุดสายตาเลยผมบอกแค่นั้น
ใช่เพราะผมทิ้งขยะเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็เดินไปอยู่ข้างๆเขาเพราะ
อ้าว
ไม่แต่ว่าล่าสุดอะไอ้ภูมิอะไปเช็คคิริที่ห้องไอ้นี่ห้อง weapon
ก็ตอนนี้ก็ควรสงสัยสามสีปะเพราะว่าเราอยู่กันอะ
โอเว่นแล้วก็สีม่วง
ใช่ แต่คือตอนเนี้ย
คือผม
ถ้าเราไม่แน่ใจเราห้ามโหวตปะวะ
ผมแนะนำว่าสีส้มก่อน
แต่ผมเป็นนายพล
โอเค
ผมก็ใส่หมดอ่ะ
ไม่ไม่
เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่กันสี่คนเลยนะเว้ย
เมื่อกี้ผมจะยืนผมยืนจากห้องฟูกแล้วคนว่าใครออกมาบ้าง
ว่าพี่อยู่ขวาบนกันสี่คนอ่ะ
สีส้มพูดได้ไหม
แล้วพี่จะโหวตผมได้ไงวะผมงง
สีส้มพูดได้ไหม
ฟูไม่ได้ไม่มีใครเจอ
ผมอยู่กับสีฟ้าสองคน
ผมบอกว่า
เขาอยู่กันหมดเลยนี่
กันสี่คนไงแล้วผมดูแมปอยู่
เรียวรอ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. เออเลยละกัน
ไอ้มันมันสร้างเรื่องเอาฉันโกรธขอโกรธมีคนโกรธมีคนโกรธเขาโกรธมีคนโกรธนอนแล้วเหรอ ใครนอนอ่ะ ต้อง double kill อ่ะ
ไม่นะโอเว่นอุตส่าห์เชื่อใจ
กูว่าแล้ว
เดี๋ยว
สอง
เอามันฆ่าแล้วเหรอ
เราโหวตถูกแล้วแล้วก็เหลือไอ้เป้ตัวนึง
โอ้โหผ่าน
ตอนนี้ไม่ไม่ฟ้าก็ชมพูอ่ะไม่ฟ้าก็ชมพูอ่ะตอนเนี้ยใครก็ได้อาจจะ report ก็ได้
โอเว่น
ไม่คือจะอะไรวะ
พี่เห็นว่าผมวิ่งผ่านพี่
ใช่คือคือวิ่งผ่านไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
กด report เลยไอโอเว่นปาดแป้นตรงที่สแกน
พี่ฆ่าเอง report เองหรือเปล่าโหลกำลังยืนดาวน์โหลดอยู่เลย
เจอเจอจริง ๆ แล้วสวนไปแล้วก็กด report เลยอ่ะ
พี่จินเห็นผมใช่ไหมว่าผมยืน
เห็นเห็นคือเห็นทั้งสองคนไอบาเอ้ยคือเห็นพี่เห็นสองคนเว้ย
ถ้าไม่เชื่อใจผมก่อนได้แล้วโหวตไปชมพูตามโอเคไหม
ได้ได้ได้
แต่ผมกดชมพูแล้ว
ผมคือคนนายพลอ่ะผมตัดสินว่าคุณตาย
ฝากด้วยแล้วกัน
ถ้าไม่ใช่เขาก็
ฝากอะไรไม่มีใครให้ฝากแล้ว
ฝากสั่งสั่งเสียเปล่าเรา
อืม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  โอ้โห ไอ้บิ๊ก ไอ้นิก
ผมว่าเสียใจที่ไว้ใจพี่ชายพี่สาวคนนี้จริง
ไม่เอาอีกแล้วกูอีกแล้วกูเป็นคนตัดสินเลยนะ
ไม่ใช่เว้ยคือ พี่กำลังจะไปกด reactor ใช่ปะพี่เดินขึ้นไป แล้วคือไอ้แบงค์อะเดินไปกับพี่ แล้วเสร็จแล้วอะพี่เดินไปก่อนเว้ยแล้วคือไอ้นิกอะมันอยู่หลังสุด มันก็ปาดไปก่อนเลยละกันมันบอกเงี้ย
นี่คือหลังสุดเหรอ
ใช่
ๆแต่ส่งข้างหน้ากูเลย
กูอีกแล้ว เอ้กูอีกแล้ว
คือทุกศพอะพี่อยู่กับคนอื่นทุกศพ พี่มีพยานทุกศพ นิก
ๆมาไอ้มัธยศาสตร์จะเป็นเหมือนกัน
ไอพี่ว่าพี่ไม่ได้เป็นดิ
พี่ไม่ได้เป็น
นี่กูว่าไม่ได้เป็น
กูไม่ได้เป็น
โอเคผมรู้แล้วต้องหมดเลย
เอ้า แล้วพูดแค่นี้ได้เหรอวะ มันไม่ได้ในบิ๊ก คือบิ๊ก บิ๊กคิดดีๆดีมะ คือเดินคู่กับคนอื่นหมดเลยพี่อ่ะ
จริงเพราะตอนนั้นพี่ก็อยู่กับผม
เออ แล้วคืออะไรนะ มันจะมีใครวะที่มันเป็นแบบ ค่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คนตั้งสงสัยอ่ะ
ใช่พี่ก็อยู่แต่พี่นี่เป็นคนหัวเว้นนะพี่
มันอาจจะเป็นผีโหวตผีก็ได้ปะ
โอ้
มันธยศาสตร์จะต้องเสีย
ในที่สุดกูเล่
โดน
ว่าแล้วพี่ต้องไม่ใช่ทำไมกูไม่เชื่อตัวเองแต่หลักฐานมันมี
ผมบอกข้อมูลมากยอดผมโดนโหวตออกผมงง
ไม่ได้ยับเลย
ผมบอกผมมีขอด้วยครับผมมีขอด้วยดูแมปด้วยผมบอกหลัง
ไม่ใช่คีรี
แต่ผมโดนโหวต
เว้นออกอะ
ไม่ง่ายเขายืนอยู่กันเป็นคู่หมดเลยไง มันก็เลยต้องซวยไง